ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องชวนเธอมารีแอควันนี้อยู่กับคอนเทนต์ตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานอนิเมะ
ชวนเธอมารีแอค
EP ที่ 259 ถึง 261 นะคะ
เอ็ด ครับผม
เอ็ด
<laughs>
ก่อนไปดูก็ฝากทุกคนกดติดตามช่องแล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ครับผมไปดูกันเลยครับ
ค่ะ
ในเมื่อเจ้าไม่ลงมือฆ่าพวกเขา ก็แปลว่าต้องมีจุดประสงค์อื่น เจ้าต้องการอะไร
เออ
เจ้าทายถูกแล้ว ข้ารู้ว่าเรามีความแค้นกันมานาน
ต้องการบรรลุไง
แต่ไม่นึกว่าจะโชคดีที่มาตอนทำพิธีสืบทอดทำให้ข้ายึดเกาะเทพสมุทรได้ บอกตามตรง ต้องขอบคุณเจ้าจริงๆ เอางี้ไหม หากว่าเจ้ายอมอยู่ใต้คำสั่งและรับใช้ข้า
เอาละ
ข้าจะละเว้นชีวิตพวกหกประหลาด เอาไหม พี่อย่านะ เราก็คือเรา ท่านก็คือท่าน ท่านไม่จำเป็นต้องเสียสละ
เสี่ยวอูพูดถูก ไม่ต้องไปคบกับคนชั่ว
งั้นจะเพิ่มให้อีกอย่าง ข้าจะปล่อยเจ็ดพรหมยุทธ์ด้วยก็แล้วกัน ถังซานยังมีทางเลือกงั้นเหรอ เจ้าเลือกได้ก็ต้องสวามิภักดิ์ต่อข้า ไม่งั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าให้หมด รวมทั้งเจ้าด้วย เจ้ายังไม่เป็นเทพ แค่พลังเจ้าคนเดียว ไม่ขนามือพวกข้าหรอก
ปีปีตงแน่จริงก็มาดวลกับข้าสิ ถ้าเจ้าชนะจะทำยังไงก็ได้
อยากเดิมพันเหรอ
โอ้ย เอ้า
โอ้ เอา
ข้าไม่ใช่เชียนเร่นเฟียข้าไม่พนันกับเจ้าเหรอ ข้าได้เปรียบเพราะมีคนมากกว่าอยู่แล้ว
โอ้โห
ช่วยข้าด้วยปล่อยข้านะข้าสิ
เอ้า
อย่ายุ่งกับพวกเขา
กลัวหรือยังล่ะถังซาน เจ้าไม่กลัวตายข้ารู้ แต่คนที่เจ้าห่วงใยอยู่ในมือข้ามากมายขนาดนี้ เจ้าก็ไม่สนงั้นเหรออุ๊บ เดี๋ยวนะ ข้าเห็นความหวาดหวั่นในตาเจ้า กลัวละสิ งั้นก็รีบตัดสินใจมา จะสวามิภักดิ์หรือว่ายอมตาย
อะไรอ่ะ
<laughs> ข้าถูกเทพสวรรค์อย่างเชียเรนเซียตามล่าอยู่หลายครั้ง จนเกือบเอาชีวิตไม่รอดแต่ข้าไม่เคยกลัวขอเพียงมีลมหายใจข้าย่อมสู้ไม่ถอยจะบอกให้ว่าข้าเลือกอะไร ข้าจะไม่สวามิภักดิ์และจะช่วยพี่น้องทุกคนให้ได้
เออ
และข้าก็จะกำจัดเจ้าซะ
เออจบ
เออ จบนะ
ถังซานจะบ้าเหรอจะไม่สนว่าพี่น้องเจ้าจะตายงั้นเหรอ
อืม
ขอบใจที่เตือนสติข้าเจ้ามันไม่ใช่ผีปีตรงตัวจริง
อ่า
ปีตรงตัวจริงนิสัยไม่เหมือนเชียร์เรนเซียนางไม่มีทางให้ข้าเลือกระหว่างสวามิภักดิ์หรือตาย
เออ
เอา
ข้าเสียใจจริงๆที่ไม่ฆ่าเจ้า ตั้งแต่รอบชิงในการประลองทักษะวิญญาณเมื่อครู่แสนยานุภาพเกือบเท่าแสงแห่งเทพถึงเทพสมุทรจะปรากฏกายก็ไม่อาจช่วยเจ้าได้
นางเกลียดข้าสุดๆถ้าเจอต้องฆ่าทันที เพราะฉะนั้น
อ้าวทูตสวรรค์น่ะนะ
นี่เป็นการทดสอบของเทพสมุทร
โอ้โห
อ๋อ
<laughs> ดีมากผ่านการทดสอบที่9ด่านที่4แล้ว
ตกใจหมดด่าเทพ
เออ
ด่าบีบีตรงไปเยอะเลยนะเราอะ
เออ
โชคดีที่เป็นแค่การทดสอบด่านนี้น่าจะเป็นการทดสอบความกลัว ท่านเทพสมุทรรู้ดีว่าสิ่งที่ข้ากลัวไม่ใช่ความตายของตัวเองแต่เป็นความตายของคนอื่น
อ่า
ถ้าเป็นปีปีตรงจริงๆแล้วใช้พวกเขามาข่มขู่ข้าจะจัดการนางได้ไหม
นั่นสิ
ถ้าเป็นปีปีตวงน่าจะ
ใจหายหมด
ฆ่าเสี่ยอูไปแล้วอ่ะ
ว่าปีศาจจะไม่ผ่านด่านซะแล้ว
เพื่อพัฒนาตัวเองอ่ะ
ถึงด่านนี้จะโหดหินไปหน่อยแต่ข้าเห็นแล้วว่าเจ้ากลัวตายสุดๆ
ใช่
คอยดูเถอะ
นี่นะนี่นะ
ส่วนหัวเหรอกระดูกส่วนหัว อ่า
อ๋อ
ด่านที่5จะล็อกกะโหลกสติปัญญา ต้องเจ็บมากแน่ๆเสี่ยวอู
เสียว
งานเต้นรำ แล้วด่านนี้ล่ะจะทดสอบยังไง บนพรหมยุทธนารีสมุทร
สลึมสลือในพิศวงหมอกบดบังยากมองเห็นวันนี้เราจะใช้พิธีวิเศษเพื่อส่งตัวคนรักของทุกท่านมาที่งานเต้นรำพิศวงนี้ท่านสุภาพบุรุษทุกท่าน
เสี่ยวอูทำไมเข้ามาด้วยอะเมื่อกี้
ในบรรดาสาวงามภายใต้หน้ากากท่านจะหาผู้หญิงของท่านเจอไหม
อ่ะเสี่ยอูเหรอ
เสี่ยวอู่ถูกดึงมาที่นี่เหรอ
ใช่
จำไว้ว่าท่านมีโอกาสถอดหน้ากากรักจริงได้ครั้งเดียวอย่าทำพลาดเชียวนะ
ดูเหมือนจะเป็นเจ็ดธรรมารมณ์ทดสอบความรัก ไม่ใช่
เดี๋ยวให้ดูช่วยไหมดูออกอยู่นะ <laughs> ดูง่ายอยู่นะ
อืม
ผมสั้นเหรอไม่น่าใช่มั้ง
ไม่ใช่เสียวอู่ ไม่ถูก ไม่ใช่ ทำไมหาเสียวอู่ไม่เจอ หรือว่าเสียวอู่ไม่ได้ถูกส่งตัวมาที่นี่
นั่นไงเสี่ยวอู
เสียวอู่
อ๋อเสี่ยวอูมีหลายคน เอาแล้ว
ทำไมมีเสียวอู่เยอะนักล่ะ
ดูสิว่าพวกข้าใครคือเสียวอู่
มองเผินๆจะเหมือนกับเสียวอู่แต่ถ้ามองดีๆก็จะแยกแยะได้ คนที่ไม่มีหูกระต่ายคนที่มีความสูงและหุ่นต่างจากเสียวอู่เหลืออยู่3คนถ้าดูจากคางและริมฝีปากที่โผล่พ้นหน้ากากออกมาแล้วก็ จะเหลือแค่2คน
โอ้โห
ที่เหมือนกัน
ดูละเอียดมาก
หน้าเหมือนกันเป๊ะเป็นคนไหนกันแน่
ต้องรู้แหละอยู่ตั้งกันมาตั้งนาน
กลิ่นนี้บนตัวพวกนางมีกลิ่นเหล้าองุ่นที่เพิ่งดื่มไปแต่ถ้าว่าบนตัวนางมีแค่กลิ่นหญ้าใบเขียว
เน่ กินหญ้าใบเขียว
อืมกินหญ้าเป็นอาหารไง จำไม่ผิดแน่นอน
จะเต้นรำ กับข้าหน่อยได้ไหม
แหน ข้อนี้ง่ายมากเลยนะ
พี่
อืม
ท่านทำสำเร็จข้ากลัวเหลือเกินว่าท่านจะหลงอยู่ในดงสาวงามแห่งนี้
ไม่มีทางหรอก ถึงจะมีสาวงามข้างกายมากมายแต่สำหรับข้าพวกนางไม่ใช่เจ้า
พี่ที่นี่มันอุดอู้ข้าเห็นสวนดอกไม้สวยๆด้วยเราไปเดินเล่นข้างนอกกันไหม
อืม
<laughs> มาค่ะ
เอ๊ะ ใช่เสียวอู่จริงๆเหรอ ดูนั่นสิ นาฬิกานี้พิเศษมาก หรือว่า
อะไรอะหรือว่าอะไรอะ
ไม่รู้
นาฬิกานี้เป็นไร
ในรายการนี้พิเศษมากคืออะไรอ่ะทำไมแบบเป็นแบบสีชมพูด้วยอะตรงช่องระหว่างนั้นคืออะไรจัดงานแต่งให้บ่ <laughs>
ที่นี่สวยจังเลย
เสี่ยวอู่เจ้าสวยมาก
เอ้า
เสี่ยวอู่เดี๋ยวข้าหวีผมให้นะ
งานเต้นรำใกล้จบแล้วข้ามีความสุขจังไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือภาพมายาพี่ ก่อนที่ท่านจะจากไปจูบข้าเหมือนที่เคยสิ
อ่า
ใช่ไหมไม่ใช่
ไม่ใช่
เออ
เจ้าไม่ใช่ถ้าเจ้าเป็นเสียวอู่
ต้องให้หวี
จะรู้ว่าการหวีผมมีความหมายต่อเราสองคน
สำคัญใช่
เป็นหวีที่ท่านแม่ให้ไว้ถึงมันจะไม่โดดเด่นอะไรแต่ก็เป็นของชิ้นสุดท้ายที่ท่านแม่ให้
เจ้าไม่ใช่เสียวอู่ เสียวอู่ของข้าต้องกำลังรอข้าอยู่แน่ๆ
เฮ้ยจะหาทันปะเนี่ย
หวีเหรอ
เออ แล้วเปิดได้มีโอกาสเปิดได้ครั้งเดียวหมายความว่าไง
เสี่ยวอู่
เอ้าทำไมเป็นกระต่ายอ่ะ
น้องเข้ามาน้องก็เป็นกระต่ายแล้ว
อืม
พี่
เสี่ยวอู่
นี่ของแท้
เสี่ยวอู่ข้ารักเจ้าข้าจะรักเจ้าชั่วชีวิตทุกชาติทุกภพ ถึงทะเลเหือดศิลาแหลกฟ้าดินล่มสลาย
ในทะเลขัดศิลาแลง
เราจะไม่แยกจากกัน
เชฟ
เสี่ยวอู่ เจ้าคือคนที่ข้าเลือก ชีวิตต่อจากนี้
ชีวิตต่อจากนี้
มีเจ้าก็เพียงพอ
มีท่านก็เพียงพอ
ผ่านการทดสอบที่ 9 ด่านที่ 5 กะโหลกสติปัญญาที่หลอมรวมจิตวิญญาณวิวัฒนาการถึงระดับเทพ
เสี่ยวอู่ปลอมในสวนดอกไม้ ถ้านางจูบกับเสี่ยวซานก่อนเที่ยงคืน การทดสอบของเสี่ยวซานจะล้มเหลวใช่ไหม
น่าจะใช่ โชคดีที่พี่ซานกับเสี่ยวอู่รู้จักกันดี แถมมีความทรงจำที่รู้กันเพียงสองคนทำให้พี่ซานผ่านการทดสอบแห่งรักได้
เจ็ดธรรมารมณ์เหลือความโลภกับความชอบด่านต่อไปจะทดสอบอะไรนะ
ความโลภกับความชอบ
อืม
อันนี้ความโลภ
แขนซ้ายใต้ถอน มาแล้ว เออหมิง
ถังซาน เจ้าล้มเลิกการสืบทอดเทพสมุทร มาสืบทอดตำแหน่งเทพซิวหลัวของข้าได้นะ
เทพซิวหลัว ที่นี่คือเขตแดนซิวหลัวเหรอ
อืม
ข้าไม่ได้ใช้ค้อนห้าวเทียน
อันนี้ทดสอบความโลภ
แล้วจะรบกวนการสืบทอดได้ยังไงข้าผ่านมา8การทดสอบการทดสอบที่9ก็เกินครึ่งแล้วอีกทั้งข้าไม่รู้เรื่องการทดสอบของเทพซิวหลัว
ด้วยตรีศูนย์เทพสมุทร แต่ขาดจิตเทพสมุทร ถึงเจ้าจะเหลือการทดสอบไม่กี่ด่าน ชีวิตก็ยังไม่แน่อยู่ดี
น่ากลัวจัง
ตอนอยู่เมืองแห่งการสังหารสิ่งที่เจ้าทำให้เห็นข้ารู้สึกยินดียิ่งนักเพราะงั้น ข้าจะถ่ายทอดตำแหน่งเทพซิวหลัวให้เจ้า โดยที่ไม่ต้องรับการทดสอบใดๆแค่เจ้าจับดาบนี้ขึ้นมา
อืม
ก็สามารถสืบทอดตำแหน่งเทพซิวหลัวที่มีพลังแข็งแกร่งกว่า ตำแหน่งเทพสมุทร
โอ้โหพลังแข็งแกร่งกว่า
แค่คว้ามันมา
ตำแหน่งที่มีอำนาจสูงสุดในแดนเทพ
นี่แหละความโลภ
คือสามมหาผู้บังคับคนและห้ามหาเทพราชัน
น้องจะเลือกไหม
รองลงมาคือเทพระดับหนึ่งเทพระดับสองตามลำดับและข้าเทพซิวหลัวก็คือหนึ่งในสามมหาผู้บังคับคน
อ๋อ
และห้ามหาเทพราชันหลังเจ้าสืบทอดตำแหน่งเทพซิวหลัวก็จะได้สืบทอดอำนาจตำแหน่งและสถานะของข้าในแดนเทพทันที
น่ากลัวไหมมันดูมีลับลมคมในอะ
โอ้
แค่ได้รับเขตแดนเทพสังหาร ก็สืบทอดเทพซิวหลัวได้แล้ว แต่คนที่ได้ระดับสูงสุดที่เกาะเทพสมุทร100 ปีนี้มีเพียงข้า
ถ้าทำการทดสอบของเทพสมุทรต่อจะเสี่ยงอันตรายกว่า
อืม
แต่การสืบทอดเทพซิวหลัว จะได้สืบทอดทันที อีกทั้ง ยังได้รับตำแหน่งสูงสุดในแดนเทพอีกด้วย
อืม
ไม่ได้ตลอดที่ผ่านมาท่านเทพสมุทรมีบุญคุณเสมือนอาจารย์เคยช่วยชีวิตข้า
อืม
ข้าจะทรยศต่อความเมตตาแค่เพราะชื่อเสียงและตำแหน่งนี้ได้ยังไง พันธะของข้าต่อเทพสมุทรเริ่มตั้งแต่ที่ได้รับสมุดครอบเอกภพ
แต่ถ้าเจ้าเลือกสืบทอดตำแหน่งเทพซิวหลัว พลังที่ได้รับก็จะยิ่งแข็งแกร่งมากขึ้น และมีโอกาสที่จะยุติสงครามระหว่างจักรวรรดิวิญญาณยุทธและเทียนโต ท่านเทพสมุทรต้องเข้าใจเจ้าแน่ <laughs>
ไม่ได้ เทพที่ไม่ต้องผ่านการทดสอบที่แสนยากเข็นไม่มีทางรู้สึกถึงความลำบากที่แท้จริง และจะ ไม่อาจทนแบกรับ ภารกิจปกป้องชาวประชาได้
เทเด
งั้นเจ้า ทำการทดสอบต่อไปเถอะ
เมื่อกี้เป็นการทดสอบความโลภ เสียงของดาบมาซิวหลัวราวกับเสียงจากก้นบึ้งของหัวใจข้า ความอยากจะมีพลังที่แข็งแกร่ง ทำให้ข้าเกือบขาดสติระหว่างการทดสอบ จนตอนนี้ใจข้ายังหวั่นไหว
อืม
ผ่านการทดสอบที่9ด่านที่6ทักษะกระดูกวิญญาณแขนซ้าย
ไหน
เอาสุด
มหาวานอนยักษ์วิวัฒนาการถึงระดับเทพ
อันสุดท้ายแล้วทีเนี้ยอันที่เจ็ด
อืม ต่อไปเป็นอะไรกระดูกแมงมุมนั้นปะ แล้วสุดท้ายอ๋อแต่มันก็เป็นเทพแล้วนี่ เหลืออะไรวะ
กระดูกขาอาจจะไปยัง
ขาไปหมดแล้วฮะเออไปหมดแล้วสองข้างแขนก็ไปแล้ว ลำตัวก็ไปแล้วหัวไปแล้ว เหลือภายนอกกันแหละ
อู้
ในด่านนี้ข้าให้เจ้าเข้าไปทดสอบเองแล้ว ผลลัพธ์อย่างที่เห็นเจ้าล้มเลิกซะเถอะ
เออ
อืม
ถ้าหากว่าในใจ ของเขาไม่มั่นคง ก็จะดำดิ่งสู่เหวลึกซิวหลัว ไม่อาจหวนคืนนิรันดร์
เจ้าช่างไร้เมตตานะ โชคดีที่ถังซานนิสัยไม่เลว
มีเพียงเพลิงแรงกล้าที่แยกแยะทองแท้ได้ หากถังซานได้ทดสอบเป็นเทพซิวหลัว มีแต่จะเก่งกาจ ยากใครเทียบเทียม
อืม
แต่มันไม่น่าอยู่อะดิดูจากการแบบ <laughs> คนไม่ดีอะ
เป็นเทพที่เก่งกว่าเทพสมุทรอีกอะโหดจัด
เก่งกว่าแต่มันเก่งกว่าแบบยังไงไม่รู้อะเราไม่อยากอยู่มันเหมือน
เก่งแบบตัวร้าย
เราไปอยู่บ้านหลังใหญ่ๆแต่มันไม่สบายใจอะเราจะยอมอยู่กับเทพอันนี้ดีกว่า
เจ็ดธรรมารมณ์เหลือแค่ด่านสุดท้าย
อืม
ถังซานมาจนถึงตอนนี้เจ้าทำได้ยอดเยี่ยมมาก
มันดูสบายใจกว่า
ด่านนี้จะทำให้กระดูกวิญญาณขาแมงมุมวิวัฒนาการเจ้ายินยอมหรือไม่
อ่า
ท่านเทพสมุทรท่านพูดจริงเหรอ
แน่นอน
มันถึงเทพแล้วนี่
เดี๋ยวนะ จะผ่านด่านง่ายขนาดนี้เชียว หากผ่านง่ายเช่นนี้ถังซานรู้สึกไม่สบายใจขอท่านเทพสมุทร ให้ข้าทำการทดสอบด่านนี้เหมือนเดิมเถอะ
<laughs> ได้ง่ายๆไม่สบายใจ
ไม่ทำให้ข้าผิดหวังจริงๆคงต้องรอดูว่าเจ้าจะรับการทดสอบไหวหรือไม่